ตั้งครรภ์ได้สามสิบสัปดาห์รู้สึกเจ็บเต้ากับหัวนมเลยบีบหัวนมดูแล้วมีน้ำใสๆออกมาก็เลยมีอาการงงแล้วก็ตกใจมากนะคะทีนี้นะคะพอเลยเช็ดแล้วก็บีบเค้นหลายๆรอบเนี่ยน้ำมันก็ยังไหลออกมาอีกทีนี้ก็เลยกังวลนะคะสิ่งที่กังวลก็คือกลัวว่าจะเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ แล้วบางคนก็บอกว่า อันนี้เป็นน้ำนมได้หรือเปล่าเพราะว่ามันออกแค่ข้างเดียวอีกข้างหนึ่งไม่ออกนะคะก็ถ้าเกิดว่าสำหรับคำถามนี้ก็คือในกรณีที่คุณแม่ท่านไหนก็ตามนะคะในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์มีน้ำอะไรก็ตามไหลออกมาจากเต้านมของเรานะคะซึ่งถ้าหากว่าเป็นลักษณะไม่ว่าจะเป็นลักษณะใสนะคะหรือว่าเป็นลักษณะสีขาวเหมือนน้ำนมนะคะก็ตามนะคะก็สิ่งที่ควรจะทำอันดับแรกเลยก็คือควรที่จะคลำนะคะคลำเต้านมของเราดูก่อนนะคะว่ามีก้อนหรือว่ามีอะไรที่ผิดปกติไหมนะคะแล้วแนะนำนะคะอย่าบีบเล่นนะคะเพราะถ้าหากเราบีบที่หัวนมเล่นเนี่ยตัวนี้มันสามารถกระตุ้นให้มดลูกเรามีการบีบตัวนะคะจะส่งผลเสียนะคะทำให้เกิดการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเวลาที่เรามีอะไรก็ตามไหลออกมาจากเต้านมไม่ว่าจะเป็นข้างเดียวหรือสองข้างก็ตามนะแนะนำให้คุณแม่แจ้งคุณหมอนะคะที่เราฝากครรภ์ได้เลยนะคะให้คุณหมอลองคลำเต้านมให้ถ้าหากสมมติว่าตรวจเต้านมแล้วไม่มีความผิดปกติอะไรที่บ่งบอกว่าจะเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยตัวนี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในช่วงของการตั้งครรภ์ก็คือเป็นน้ำนมที่ไหลออกมาก่อนกำหนดนั่นเองค่ะไม่ได้มีผลเสียอะไรแต่เราไม่จำเป็นจะต้องไปบีบกระตุ้นนะคะแต่ถ้าหากว่าคุณหมอนะคะตรวจแล้วมีการคลำพบก้อนนะคะ หรือพบความผิดปกติของเนื้อนะคะรอบๆเต้านมที่ทำให้สงสัยว่าอาจจะเป็นมะเร็งเนี่ยตรงนี้ก็คือจะต้องพิจารณาในการตรวจเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการทำอัลตราซาวด์หรือการทำแมมโมแกรมเต้านมเพิ่มเติมอันนั้นก็จะเป็นการตรวจเพื่อการวินิจฉัยเพิ่มเติมนั่นเองนะคะแต่ว่าอันดับแรกเบื้องต้นเลยนะคะหนึ่งนะคะอย่าบีบเล่นสองนะคะแจ้งคุณหมอที่ดูแลเพื่อให้ตรวจเต้านมให้นะคะแล้วสามค่ะหลังจากที่คุณหมอตรวจแล้วนะคะคุณหมอก็จะเป็นคนที่จะพิจารณานะคะดูเองนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เป็นความผิดปกติที่จำเป็นจะต้องตรวจเพิ่มเติมหรือเปล่าหรือว่าเป็นภาวะปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์นั่นเองค่ะยังไงตอนนี้ก็ขอให้คุณแม่ดูแลตัวเองเบื้องต้นตามนี้ก่อนนะคะยังไงหมอส่งกำลังใจให้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงปกติของการตั้งครรภ์ก็แล้วกันเนาะก็จะได้ไม่ต้องมีปัญหาอะไรทั้งกับสุขภาพของคุณแม่เองแล้วก็จะได้ไม่มีผลนะคะต่อการตั้งครรภ์ด้วยค่ะ